โครงการบ้านสวนคลอง สิบสี่ ถนนรังสิตนครนายก กิโลเมตรที่ สามสิบห้า โครงการบ้านสวนคลอง สิบสี่ เสน่ห์แห่งธรรมชาติที่คุณสามารถสัมผัสได้ ที่ดินเพื่อการลงทุน ปลูกบ้านสวนโฉนดพร้อมโอนทันที เพื่อประสานชีวิตของคุณให้เข้ากับธรรมชาติแบบ Country Lifestyle ที่นี่คุณสามารถสัมผัสไอแดด อากาศบริสุทธิ์ และความเป็นส่วนตัว ที่คุณไม่สามารถหาที่ไหนได้ ในย่านถนนรังสิตนครนายก ทางเข้าที่ดินติดถนนรังสิตนครนายกกิโลเมตรที่ สามสิบห้า อยู่ติดกับร้านบิทเทอร์สวีทนครนายก ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเข้าไปเพียง สอง กิโลเมตร ถนนวิ่งเข้าด้านในโครงการ ถนนสองฝั่ง กว้างข้างละ แปด เมตร คลองตรงกลาง กว้าง สิบสอง เมตร เดิมพื้นที่โดยรอบ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไร่ ปัจจุบันเรามีที่ดินกว่า หนึ่งร้อย แปลง กว่า หนึ่งร้อย ไร่ ความสวยงามโดยรวม เรายกพื้นที่เป็นพื้นที่สาธารณะกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ ไม่ว่าจะเป็นถนน ลำราง รอบโครงการ กว้างกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร นี่คือแปลงที่ลูกค้าซื้อไปแล้วแล้วเข้าใช้ประโยชน์ทันที ปลูกบ้านสวน สร้างโกดัง แปลง เอ เจ็ด เอ แปด แวดล้อมด้วยต้นไม้ใหญ่นานาพันธุ์กว่า สี่ร้อย ต้น ต้นตาลกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้น มะม่วงเบากว่า สามร้อย ต้น ต้นมะม่วงหิมพานต์กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ต้น และอื่นๆอีกมากมาย อนาคตอาจจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดนครนายก แลนด์สเคประดับโลก
สถานที่สำคัญใกล้เคียง สวนสนุกดรีมเวิลด์คลองสาม มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพคลองสาม อีสเทิร์นเอเชียยูนิเวอร์ซิตี้คลองห้า พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติคลองห้า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีคลองห้า องค์การเภสัชกรรมสาขาธัญบุรีคลองสิบ โรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณ์ธัญบุรีคลองสิบ ถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครรอบที่สาม วงแหวนคลองสิบเอ็ดในอนาคต วอเตอร์มิลกอล์ฟรีสอร์ทแอนด์การ์เด้นคลองสิบสี่ อาทิตยาคันทรีคลับคลองสิบสี่ เซนทะเลซ่าคลองสิบสี่ พรามซิตี้กอล์ฟคลับคลองสิบห้ ร้าน Bitter Sweet นครนายก ซึ่งอยู่ทางเข้าของโครงการบ้านสวนคลอง สิบสี่ ที่ดินเราห่างจากจุดนี้ สอง กิโลเมตร ที่ดินอยู่ห่างจากตลาดต้นไม้คลอง สิบห้า ห่างจากที่ดินเพียง สองจุดหก กิโลเมตร อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒวิทยาเขตองครักษ์ห่างจากที่ดินเพียง เจ็ด กิโลเมตรเท่านั้น ศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาคลอง สิบหก ไกลการคมนาคมสะดวกทุกเส้นทางด้วยถนน สี่ถึงหก เลน โซนนี้เป็นที่ดินที่ได้รับการแบ่งแยกเป็นแปลงย่อยออกเป็นโฉนดแล้วทุกแปลง มีขนาดตั้งแต่ ห้าสิบเอ็ด ตารางวา ถึง สองร้อยสี่ ตารางวา แบ่งหักถนนออกเป็นทางสาธารณประโยชน์แล้ว ถนนกว้าง สิบสอง เมตร รวมทางเท้า ลงลูกรังไว้และได้ถมดินในแปลงที่ขายไว้เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นี่เป็นตัวอย่างการเข้าใช้ประโยชน์จริงของแปลง เอส พี สาม แปลงหมายเลขที่ ยี่สิบสอง เอส พี สิบสาม แปลงหมายเลขที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่